อ่า นักเรียนดูข้อตัวอย่างเจ็ดนะครับทีนี้ตัวอย่างเจ็ดเป็นลักษณะของปริพันธ์ที่มันจำกัดเขตนะครับคำว่าจำกัดเขตก็คือปริพันธ์นี้นะครับเริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสองนะครับนี่คือปริพันธ์จำกัดเขตแล้วนะครับแบบนี้นะครับ หาอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสองนะครับของหนึ่งลบ cos สองซีตาส่วนสอง d ซีตานะครับนะอ่า ตัวส่วนสองข้างล่างนะครับเป็นค่าคงตัวนะครับนะเป็นค่าคงที่ครูเอามาไว้หน้าอินทิเกรตนะครับเนี่ยเศษหนึ่งส่วนสองนะครับนะมาไว้ข้างหน้าเสียแล้วก็อินทิเกรตศูนย์ถึงพายส่วนสองของหนึ่งลบ cos สองซีตา d ซีตานะครับนะครูจัดการให้สองซีตาตรงนี้แหละคือ u นะครับนะครูให้ u ของครูเท่ากับสอง d ซีตานะครับ diff u นะครับ du by d ซีตานะครับก็ได้เท่ากับสองนะครับได้ u ส่วนสองเท่ากับ d ซีตานะครับนะจัดการตะล่อมตะล่อมต่อนะครับตรงนี้เศษหนึ่งส่วนสองอินทิเกรตศูนย์ถึงพายส่วนสอง หนึ่ง du นะครับหนึ่ง du มันก็คือ อ่า หนึ่งนั่นเองซีต้านั่นเองนะครับนะตัวนี้อ่าก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองซีต้านะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสองนะครับนะคิดทีละก้อนก็แล้วกันนะครับนะตัวนี้ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับนะซีต้านะครับซีต้าเป็นศูนย์ ศูนย์เศษหนึ่งส่วนสองคูณอ่าตรงนี้หรือว่า พายส่วนสองก็ได้อันนี้พายส่วนสองลบศูนย์นะครับนะนะครับอ่า เพราะฉะนั้น ชุดข้างหน้าสุดนะครับตัวนี้เราหาค่าแล้วก็คือได้พายส่วนสี่นะครับเนี่ยตัวนี้อ่าได้พายส่วนสี่ u นะครับอ่ะมาดูตัวข้างหลังนะครับนะข้างหลังตัวนี้เมื่อเอา du แจกแจง d ซีต้าแจกแจงเข้าไปนะครับนะก็เป็น ลบเศษหนึ่งส่วนสองอินทิเกรตศูนย์ถึงพายส่วนสอง cos สองซีต้า d ซีต้านะครับนะอ่าจัดการเปลี่ยนนะครับสองซีต้าก็คือตัว u นะครับเนี่ยสองซีต้าคือ u นะครับ d ซีต้าคืออะไรนะครับก็คือ du ส่วนสองเนี่ย du ส่วนสองนะครับแล้วก็จัดการเหมือนเดิมนะครับสองนะครับตัวข้างล่างสุดตัวนี้นะครับอ่านะครับพาไปไว้ข้างหน้านะครับก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ cos u du นะครับนะ integrate cos นะครับอ่า integrate cos ตัวนี้ได้ sin นะครับอ่าก็เป็น sin u นะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสองนะครับ นะอ่า ก็เป็นชุดข้างหลังนี้นะครับลบเศษหนึ่งส่วนสี่ sin สองซีต้านะครับนะเพราะ u ของเราคือ อ่าสองซีต้านะครับ u คือสองซีต้านะครับในช่วงศูนย์ถึงพายส่วนสองก็แทนไปนะครับนะแทนค่าเข้าไปนะครับแทนซีต้าด้วยพายส่วนสองนะครับพายส่วนสองคูณกับสองก็เหลือพายนะครับเป็นไซน์พายนะครับนะซีต้าเป็นศูนย์นะครับอ่าสองคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ก็เป็นไซน์ศูนย์นะครับทีนี้ต้องมาเช็คตัวนี้นะครับนะอ่าเช็ควงกลมหนึ่งหน่วยนะครับไซน์พายนะครับ พายนะครับก็คือครึ่งวงกลมนะครับนะ ค่าไซน์ก็คือค่า y ไซน์พายได้ศูนย์นะครับนะไซน์พายได้ศูนย์ก็คือตัวนี้นะครับนะแล้วก็ไซน์ศูนย์นะครับไซน์ศูนย์นะครับอ่าไซน์ศูนย์ตัวนี้อ่าค่าไซน์ก็คือค่าของ y เหมือนกันนะครับศูนย์องศานะครับอ่าก็คือได้ศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ชุดข้างหลังนะครับชุดข้างหลังนี้คูณกันแล้วได้ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือพายส่วนสี่นะครับข้อนี้